Hello everyone, welcome to English class with ครูน้ำหวานนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูน้ำหวานจะมาสอนในหัวข้อเรื่อง pronouns วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันว่า pronoun นั้นคืออะไร ประกอบด้วยอะไรบ้าง และก็มีวิธีการใช้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้จักความหมายของ pronoun ก่อน A pronoun is a word that take the place of a noun ก็คือนะคะคำสรรพนามเนี่ยเป็นคำที่เราใช้เรียกแทนที่คำนามไปเลยนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าคำนามนั้นคืออะไร คำนามนั้นก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของ แล้วก็สถานที่แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ แต่ pronoun นั้นเราจะใช้เรียกแทนคำนามไปอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงเอ่ย เรามาดูกันได้ในสไลด์ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ Bob is 12 years old. Bob อายุ 12 ปีนะคะ Bob เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ Pronoun ที่เราจะใช้เรียกแทน Bob ก็คือคำว่า he is 12 years old ประโยคนี้ก็จะแปลว่าเขาอายุ 12 ปีค่ะ Subject pronouns หรือคำสรรพนามที่ใช้เป็นประธานนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ แยกออกเป็นบุรุษที่ 1 บุรุษที่ 2 และบุรุษที่ 3 นะคะคำว่าบุรุษที่ 1 นั้นจะแปลว่าตัวของเราหรือตัวผู้พูดนะคะ ส่วนบุรุษที่ 2 นั้นหมายถึงบุคคลที่เราพูดด้วย และบุรุษที่ 3 หมายถึงบุคคลที่เรากล่าวถึง บุรุษที่ 1 นั้นจะมีคำว่า I ซึ่งแปลว่าฉัน และคำว่า we ที่แปลว่าพวกเรา ใช้ในกรณีที่มีมากกว่า 2 คนนะคะ ส่วนบุรุษที่ 2 มีแค่คำว่า you นะคะ จะใช้เรียกแทนคนที่เราคุยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ใช้คำว่า you แปลว่าคุณ บุรุษที่ 3 นะคะ เราจะแยกเพศให้เขาแยกกลุ่มให้เขานะคะ อย่างเช่นถ้าบุคคลที่เรากล่าวถึงเป็นผู้ชาย เราก็จะเรียกแทนเขาว่า he และบุรุษที่ 3 ที่เรากล่าวถึงเป็นผู้หญิงใช้คำว่า she สัตว์และก็สิ่งของเราจะใช้คำว่า it ส่วนคนที่เป็นกลุ่มเราจะใช้คำว่า they ที่แปลว่าพวกเขา ตัวอย่างประโยคนะคะ I'm Nit. Nice to meet you. เด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่าฉันชื่อนิด ยินดีที่ได้รู้จักคุณนะ และเด็กผู้หญิงอีกคนก็กล่าวว่า I'm หญิง Nice to meet you too.
We go to school by bus. พวกเราไปโรงเรียนโดยรถโดยสาร เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะใช้เรียกแทนตัวเองและเพื่อนๆบนรถโดยใช้คำว่า we ประโยคต่อมานะคะ Oh, they are running. จะเห็นได้ว่าเด็กผู้ชายคนนี้กล่าวถึงเด็ก3คนที่วิ่งอยู่ข้างล่างนะคะ They are running ก็คือพวกเขากำลังวิ่ง ตัวอย่างการใช้สรรพนามบุรุษที่ 3 นะคะ Rose likes cat. She has 10 cats. แปลว่าโรเซ่ชอบแมวนะคะ หล่อนมีแมวทั้งหมด 10 ตัว จะเห็นได้ว่าเราใช้คำว่า she นั้นแทนชื่อของโรเซ่ไปเลย ประโยคต่อมานะคะ 10 cats. Wow, I have a pet. It's a dog. และผู้หญิงคนนี้ก็พูดแทนตัวเองว่าฉันน่ะมีสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน ซึ่งสัตว์เลี้ยงของฉันก็คือหมานะคะ จะเห็นได้ว่าเขาจะใช้แทนสัตว์เลี้ยงของเขาว่า it เมื่อกี้ที่เราเรียนไปนะคะ จะเป็นฝั่งของ subject pronouns นะคะ ก็คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ ก็จะมีคำว่า I ที่แปลว่าฉัน we ที่แปลว่าพวกเรา you แปลว่าคุณ he แปลว่าเขาผู้ชาย she แปลว่าหล่อนผู้หญิง it แปลว่ามัน they แปลว่าพวกเรา ต่อไปนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับฝั่งของ object pronouns หรือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมบ้างนะคะ คำว่า I เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นคำว่า me คำว่า we จะเปลี่ยนเป็นคำว่า us คำว่า you เขียนเหมือนเดิมค่ะ you he เปลี่ยนเป็น him her she เปลี่ยนเป็น her it เขียนเหมือนเดิมค่ะ it เหมือนเดิม และคำว่า they นั้นจะกลายเป็น them นะคะ ตัวอย่างการใช้ object pronoun นะคะ ประโยคแรกเลยนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้พูดว่า Do you love me? ซึ่งแปลว่าคุณรักฉันไหม ซึ่งคำว่า me ในที่นี้นะคะทำหน้าที่เป็นกรรม จะไม่ใช้ I นะคะ และประโยคต่อมานะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้พูดว่า I love you คำว่า you ในที่นี้ก็ทำหน้าที่เป็นกรรมเหมือนกันค่ะ ประโยคต่อมานะคะ Ganda is a good teacher. She is very nice. We love her very much. การดานั้นเป็นคุณครูที่ดีนะคะ หล่อนนิสัยดีมากเลย พวกเราทุกคนรักหล่อน จะเห็นได้ว่าคำว่า her นะคะทำหน้าที่เป็น object pronoun ค่ะ ประโยคต่อมานะคะ The letter is on the sofa. You are sitting on it. จดหมายนั้นวางอยู่บนโซฟานะคะ คุณกำลังนั่งทับจดหมายอยู่ จะเห็นได้ว่าคำว่าจดหมายเนี่ยเป็นสิ่งของนะคะ เราก็เลยใช้ object pronoun แทนตัวจดหมายว่า it ขอทบทวนอีกรอบนะคะสำหรับ pronouns หรือคำสรรพนามนะคะ แบ่งออกเป็น 2 หัวข้อใหญ่ ๆ ก็คือ subject pronouns หรือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธาน กับ object pronouns คำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคนะคะ ครูจะเปรียบเทียบให้ดูทีละข้อเลยนะคะสำหรับฝั่งของคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานตัวแรกนะคะ ก็คือคำว่า I เมื่อไหร่ที่ I โดนกระทำก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า me we ที่แปลว่าพวกเรา เมื่อไหร่ที่โดนกระทำก็จะเป็นคำว่า us he ที่แปลว่าเขา ถ้าโดนกระทำเมื่อไหร่จะเปลี่ยนเป็นคำว่า him she ที่แปลว่าหล่อน เมื่อโดนกระทำก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า her they ที่แปลว่าพวกเขา เมื่อโดนกระทำเมื่อไหร่ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า them สำหรับคำว่า it ที่แปลว่ามันนะคะ ที่กล่าวถึงสิ่งของหรือสัตว์นั้น จะใช้คำว่า it เหมือนเดิม นักเรียนห้ามสับสนนะคะ และคำว่า you นะคะ ที่แปลว่าคุณ ถ้าโดนกระทำก็ยังเป็นคำว่า you เหมือนเดิมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทเรียนเรื่อง pronouns วันนี้ นักเรียนพอจะเข้าใจขึ้นบ้างไหมคะ อย่าลืมไปหาทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับการเรียนการสอนวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ